ข่าวแรกที่เราจะนำไปเสนอในวันนี้นะคะ เป็นช่วงเมื่อวานในช่วงเย็น
ใช่ครับ
ที่ทางด้านสถานีโทรทัศน์ เคซีทีวี ได้ร่วมกันกับเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้และมูลนิธินักข่าวนครราชสีมา จัดเวทีดีเบตค่ะ
ใช่ครับ
ผู้สมัครนายกอบจ
อืม
ให้ได้แต่ให้แต่ละท่านเนี่ยมาได้ได้มาชี้แจงนโยบายของแต่ละหมายเลขเพื่อที่จะได้ให้ประชาชนเนี่ย
ครับ อืม
ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร
ครับ
ซึ่งตอนนี้อย่างที่เห็นหน้าจอเหลืออีก
ครับ
สิบหก วันค่ะคุณปรินทร์
ซึ่งวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้แล้วนะฮะนับถอยหลังกันอีกแค่
ใช่ค่ะ
สิบหก วันเท่านั้นเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมฮะ
อืม
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าแต่ละท่านนั้นมีนโยบายที่น่าสนใจแตกต่างกันไป
ใช่ ซึ่งหลายๆคนที่ได้ไปดูเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นเนี่ยก็อาจจะพอได้ฟังนโยบายแล้ว
อืม อืม ครับ
ก็เริ่มจะตัดสินใจและเริ่มเลือกแล้วว่าจะเลือกใครกันดีซึ่งเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศของเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆกันบ้างดีกว่านะคะ
จะ ครับ
ทางด้านมูลนิธินักข่าวนครราชสีมาร่วมกับ เคซีทีวี และเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้ค่ะ ได้ไปจัดเวทีดีเบตผู้สมัครนายกอบจที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยได้มีผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากกลุ่มการเมืองท้องถิ่น กลุ่มอิสระแล้วก็กลุ่มต่างๆ รวมทั้งยังมีกองเชียร์ของแต่ละฝ่ายเนี่ยมานั่งถือป้ายรูปภาพแล้วก็เบอร์ผู้สมัครด้วยนะคะ
อืม
ก็เนี่ยแหละค่ะบรรยากาศอย่างที่เห็นว่ามีผู้สมัครนายกอบจมาทั้งหมด
ครับ
สี่ ท่านด้วยกันหมายเลขสองเนี่ยมาไม่ได้เนื่องจากว่าติดภารกิจ
ครับ
แล้วก็บรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือการจับสลากหมายเลขว่าใคร
อืม ครับ
จะเป็นผู้พูดถึงนโยบายของแต่ละท่านก่อนนะคะ
อืม อ่ะ มาดูในส่วนของเบอร์หนึ่งฮะ ดรสาธิตปิติวราครับท่านผู้ชมครับ หัวหน้ากลุ่มคณะก้าวหน้า ซึ่งมาพร้อมกับผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครบทั้ง ยี่สิบสี่ เขตนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของรถแห่
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนรถแห่ก็จะมีรูปของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า และมาคู่กับดรสาธิตปิติวรา ซึ่งชูนโยบายทั้งหมด สิบสอง ด้านการเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มได้ที่โคราชฮะ
ค่ะ ส่วนหมายเลขต่อมาค่ะ หมายเลขสามก็คือหมอแหยง
อืม
นายแพทย์สำเริง แหยงกระโทก กลุ่มรักโคราชนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเวทีดีเบตเนี่ย หมอแหยงท่านก็ได้เดินทางขึ้นไปกราบเท้าสุรนารีเพื่อขอพรนะคะ แล้วก็ความเป็นสิริมงคลด้วย แล้วพอขึ้นมาก็มาพูดถึงความตั้งใจว่าจะอาสากลับมาพลิกโฉมปฏิรูปอบจ.พร้อมกับจะนำนโยบายสภาประชาชนมาบริหารงบประมาณของอบจ.กว่า สี่พัน ล้านบาทโดยได้ให้ตัวแทนประชาชนทุกอำเภอเป็นเจ้าของโครงการ และร่วมกันเป็นกรรมการพิจารณางบประมาณกันด้วยตนเองเลยค่ะเพื่อป้องกันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
งบประมาณ และแก้ไขปัญหาสภาผู้รับเหมาเหมือนที่ผ่านมาในอดีต และนอกจากนี้หมอแหยงก็บอกว่าจะเร่งสร้างผลงาน
อืม
สร้างอาชีพ และสร้างเศรษฐกิจด้วยนโยบาย สิบสอง ด้าน โดยทุกโครงการจะเป็นไปด้วยความโปร่งใสไม่ขัดแย้งไร้เงินทอนและตรวจสอบได้นี่คือนโยบายของหมายเลขสามก็คือหมอแหยงนั่นเอง
อืมมาดูในส่วนของหมายเลขสี่ครับท่านผู้ชมครับนายวิทูลชาติปฏิมาพงศ์อดีตนายกอบจอิสระนะฮะชูนโยบายทั้งหมดสิบประการและสโลแกนอบจ Connect คนโคราชยี่สิบสี่ชั่วโมงครับและเบอร์ห้านายตรีเพชรพรหมนิติพันธ์อดีตผู้สมัครสสพรรคชาติไทยนะฮะได้ชูนโยบายเรียนฟรีมีรายได้จบไปมีงานทำครับ
ค่ะส่วนที่คุณผู้ชมเห็นว่ามีเก้าอี้ว่างอยู่หนึ่งตัวแล้วก็เก้าอี้ติดว่าหมายเลขสองเนี่ยก็คือผู้สมัครหมายเลขสองซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเต็งเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ไม่ได้มาร่วมดีเบตในครั้งนี้ดรยนลดาหวังสุภกิจโกศลจากกลุ่มโคราชโฉมใหม่แต่ว่าเขาได้มีการแจ้งนะคะว่าติดภารกิจก็เลยมาไม่ได้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงให้ครบทั้งสามสิบสองอำเภอและเก้าสิบชุมชนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาแล้วก็รณรงค์ให้พี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ยี่สิบธันวาคมนี้นะคะ
อืม ครับ
ท่านใดยังตัดสินใจไม่ได้ลองไปย้อนดูการไลฟ์สดจากเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้ก็ได้หรือว่า
อืม อืม
จาก KCTV Online Channel ก็ได้นะคะจะได้ตัดสินใจกันถูกว่าจะเลือกหมายเลขอะไร
ครับผม อืม